สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายแฟนเพจ Note Chisanu สำหรับเคสของน้องทรายเนี่ยนะครับพอดีผมมีโอกาสได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากทีมงานนะครับโดยที่ทีมงานเนี่ยได้มีโอกาสติดต่อกับทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ได้แจ้งมาว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านคนเดียวไปโรงเรียนคนเดียวกินคนเดียวอยู่คนเดียวนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้าแล้วน้องก็ใช้ชีวิตอยู่ไงทีเนี้ยทางโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาก็มีความกังวลใจว่ากลัวว่าน้องเนี่ยจะถูกละเมิดทางเพศเพราะเนื่องจากว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็ยังกำลังที่จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับเมื่อผมได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยถามว่าอยากให้ผมช่วยอะไรบ้าง
คือน้องทรายนะคะณัฐธิดาค่ะ เดิมทีอ่ะคือพ่อเขาเสียชีวิตแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาแยกลูกไปแม่เขาก็เอาไปคนหนึ่งผู้ชายแล้วก็น้องทรายเนี่ยคือให้อยู่กับทาง
อยู่กับพ่อ
พ่อเขาเสียชีวิตอะค่ะก็เลยให้อยู่กับย่า
อาครับ อือฮึ
ทีเนี้ยย่าก็เสียชีวิตปีที่แล้วคนที่เลี้ยงเขาอะแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเอาคืนไปให้แม่เขาเลี้ยงตอนป.4 ป.5 แล้วป.5
ครับ
เขาก็เอากลับมาเขาก็เหมือนว่าทางนู้นอะจะต้องเสียค่ารถที่ให้น้องอ่ะเดินทางไปเรียนประมาณเดือนละ400-500นี่คือที่ย่าเขาบอก ตอนที่ย่าเขาเอากลับมาสมัครเรียนอีกรอบนึงอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ย่าเขาก็เลี้ยงแล้วย่าเขาอ่ะก็แก่แล้วแล้วก็มีโรคประจำตัวแล้วเขาก็เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ทีเนี้ยน้องบ้านสภาพบ้านน้องอ่ะก็คือ เสี่ยงยาเสพติดอยู่แล้วเขาก็เหมือนห่วงเรื่องความปลอดภัยเขาก็เลยส่งไปให้แม่ อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
พอไปอยู่ที่นู่นแม่ก็มีลูกใหม่กับพ่อเลี้ยง
อ๋อก็คือมีครอบครัวใหม่ไปแล้ว
อยู่ป .4 ค่ะแล้วก็มีพี่ชายเขาอยู่ม.3 ตอนน้องให้เหตุผลว่าแม่เลี้ยงไม่ไหวเพราะแม่ไม่มีรายได้เป็นรับจ้างซักรีดธรรมดาพ่อทำงานโรงงานแล้วปีนี้จะเกษียณจากงานโรงงานเขาก็บอกว่าแม่บอกว่าคือพ่อเลี้ยงไม่ไหว พ่อเลี้ยงอ่ะเลี้ยงไม่ไหว
ก็คือพ่อเลี้ยง
คือบ้านนี้ก็จะมีป้า พี่สาวคนโตเขาจะเป็นผู้หญิงคนเดียวซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อก่อนเขาทำงานรับจ้างอยู่พัทยาแต่พอแม่เขาเสียชีวิตก็เขาก็เลยกลับมาแล้วก็มาแต่งงานใหม่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าป้ากับลุงเลี้ยงทีเนี้ยช่วงเนี้ยที่เปิดเรียนนะคะ ประมาณ3 สัปดาห์แล้วเนี่ยน้องอ่ะอยู่คนเดียว เขาบอกว่าไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่ามีหนี้สินเยอะแต่เขาคุยกับน้องว่าถ้าน้องมาอยู่กับป้าเนี่ย น้องจะต้องอยู่คนเดียวบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอยู่ได้เพราะบ้านเนี้ยเขาอยู่มาตั้งแต่เล็กๆ
ทีเนี้ยทางโรงเรียนเนี่ยที่ติดต่อผ่านทีมงานของเรามานะครับก็ได้แจ้งว่าสภาพบ้านของน้องเนี่ยทรุดโทรมมากและที่สำคัญคือไม่มีประตูไม่มีฝาผนังนะครับแล้วน้องก็คือใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วน้องก็เริ่มที่จะโตเข้าสู่วัยรุ่นก็กลัวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับทางโรงเรียนก็เลยอยากที่จะทำบ้านให้น้องใหม่แต่ขาดในเรื่องของกำลังเงินในเรื่องของทุนทรัพย์ทีนี้เมื่อผมทราบข้อมูลเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าตอนสมัยตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็จนมาก่อนเราก็ลำบากมาก่อนและผมก็มีอุดมการณ์ วันหนึ่งถ้าผมรวยหรือประสบความสำเร็จผมอยากจะสนับสนุนในส่วนของการศึกษานะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือหรือว่าส่งต่อโอกาสให้กับเด็กๆเพื่อที่วันหนึ่งเขาจะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาตินะครับแล้วก็ สามารถที่จะ นำความทรงจำที่ได้รับโอกาสจากเราเนี่ยไปส่งต่อให้กับคนอื่นต่อไป
สรุปว่าคือในบ้านเขาอ่ะมีแค่ผนังปูน แต่ว่าไม่มีห้องกั้นแล้วก็ด้านหน้าเป็น ไม้ไผ่ตีแล้วก็เป็นเสื่อน้ำมันทำเป็นผนังอะค่ะคือด้วยสภาพแล้วอะมันไม่ปลอดภัยกับเด็กม.2ที่กำลังเป็นวัยรุ่น
อืมก็เข้าใจแหละ
คุณครูก็เลยมองว่าเอ้ยต้องช่วยแล้วล่ะเคสนี้ <laughs> เคสนี้น่าจะต้องช่วยด่วนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือจริงๆก็พอดีทางทีมงานนะครับก็ได้ส่งรูปเบื้องต้นไปให้ผมดู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สรุปว่างบประมาณที่จะต้องใช้เนี่ยที่แจ้งมานะครับก็ ประมาณ20,000เนาะประมาณ20,000 บาททีเนี้ยคือเงินจำนวนเนี้ยผมก็จะนำมามอบให้แหละวันนี้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนทางโรงเรียนเนี่ยอยากจะไปจัดสรรหรืออะไรถ้าสมมุติว่ามันเหลือก็คือมอบให้ทางโรงเรียนเอาไปจัดสรร ได้เลย แต่ว่าตัวผมเองก็อยากจะขอไปดูในส่วนของพื้นที่จริงอะนะครับแล้วก็อยากไปคุยกับน้องเขาเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้เงินสดไว้เลยนะครับทางโรงเรียนอยากจะเอาไปจัดสรรให้น้องเขายังไงก็คือแล้วแต่
เดี๋ยวเราจะขอเอกสารออกหนังสือให้ครับ
ให้นะคะ
เอามาด้วยกันเลยครับ
ลองใกล้ๆพี่บิมมา
เอาค่ะ
พอผมได้ลงพื้นที่ไปได้เห็นสภาพจริงเนี่ย คือแบบ คือผมยอมรับว่าน้องเก่งมากนะครับเพราะว่าน้องเขาอะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้และเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองลำบาก นะครับเขาคิดว่าเขาพอใจและมีความสุขในสิ่งที่เขาได้อยู่ได้ทำนะครับและเขาก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตเขาขาดอะไรแต่ในมุมมองที่เรามองในฐานะของผู้ใหญ่หรือคนนอกเราถือว่าเขาเก่งและมีพลังใจที่ดีมากๆนะครับและผมก็เลยเต็มใจที่อยากจะช่วยก็เลยได้สนับสนุนในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซ่อมแซมนะครับในการสร้างบ้านให้กับน้องเขาครับ
แต่จริงๆแล้วคือมันทำอะไรคือดันลงมันก็ได้แล้ว
ก็คือแบบว่า
อันนี้เราดันเปิดต้องเอา
อ๋อมัน อ๋ออันนี้มันคือโต๊ะ
โต๊ะออก เอาโต๊ะออกก่อน
ใช่ค่ะ
คืออันนี้ก็คือบ้านน้องนะครับ อ๋อเมื่อก่อนเขาขายก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
ป้าเขามากลับมาค่ะที่ว่ากลับมาจาก
ขายอาหารตามสั่ง เอาอะไรไหมครับ <laughs>
ช่วยกันยก
อันนี้น้องเขามีบริการดด้วยอันนี้คือ
กา
วันนั้นเรายกไอ้นี่เพราะ
บริการน้อง
สาว
อันนี้เขาไอ้นี่ไว้
เดี๋ยวก่อนแล้วเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวให้บริการกินเนี่ย นี่คือ ที่ล็อกนะครับก็คือกัน ประตู
ข้างในมันต้องแบบนี้
นี่ก็คือ
โน้ตทำงานเลยครับทำงานเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเลาะอันนี้ก่อนนะ
<laughs>
อันนี้คือด้านในโอ้โหแล้ว ข้างหลังนี้ที่ใครอ่ะ ที่หนู อ๋อ
เปิดไฟได้ไหมเสียง
อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับแล้วเวลาหนูทำกับข้าวหนูทำตรงไหนลูก
หน้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
เพราะอะไรไม่มีใครกินข้าวอยู่
อ้าวไม่กินข้าวอ๋อนี่ที่ทำกับข้าว โอ้นี่เขามีช่องทางพิเศษ มีบริษัทมีช่องทางพิเศษฉุกเฉิน หนูไม่เหงาเหรอลูกอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่จะดูแต่หนังกับอนิเมะค่ะ
อ๋อก็คือดูหนัง
ไม่ค่อย
แอบไปดูที่นอน
ไม่ได้พูดของ
เพราะว่าน้องให้เดอะแก๊งเขาขึ้นมานอนด้วยอยู่แล้ว
ไม่แล้วคือกลางคืนเนี่ยคือหมามานอนกับหนูเลยเหรอลูก
ไม่ค่ะเขาหนูให้เขาออกไปแล้วเขาก็เข้ามาได้อยู่ดีค่ะ
อ๋อ
เขาจะหาทุกวิถีทางเพื่อเข้ามาค่ะ
ให้หมาออกไปแล้วเขาก็เข้ามาได้อยู่ดี แต่คือเราคงต้องใส่รองเท้าเลย
ค่ะให้ใส่รองเท้าดีกว่าเพราะว่าเขามีน้องหมา
ใช่ ปิด เนี่ยค่ะมันเป็นหินที่มาจากเป็นหินอุกกาบาตที่มันตกลงมาค่ะ แล้วก็คือแบบว่าเนี่ยมีคนแบบ เคยเห็นเลขแล้วมันก็ออก3ตัวตรง ถ้าใครอยากได้ก็คือมาขอที่นี่
ไม่น่าจริง
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะและรับรองว่าคือเราจะดังเลยเพราะว่าเราให้หวยแม่น
เอาละ ถ้าไม่ถูกอ่ะ
คนไทยชอบฮะ <laughs> ก็คือเงียบไป
โดนเคลียงบ้าน
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
น้องจะ กล้าไหมอะเสี่ยงนะ
อันนี้ใครเป็นคนเอามาหินอันเนี้ย
ไม่รู้ค่ะหนูมาถึงหนูก็วางอยู่บนนี้แล้วค่ะ
อ๋อมันอยู่แล้ว สวัสดีครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเรารอคอยนะก็เราจะมาส่งมอบบ้านให้กับน้องทรายนะครับซึ่งผมต้องบอกไว้เลยว่าต้องกราบขอบพระคุณคณะนะครับก็คือมีผอ.รองผอ.แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญนะครับรวมถึงพี่ๆทหารทุกท่านนะครับที่ทำให้การช่วยเหลือน้องทรายราบรื่นไปได้ด้วยดีเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในแล้วก็ไปดูกันว่าบ้านของน้องจะเป็นยังไงบ้างครับผม นี่นะครับก็คือโฉมหน้าของผู้ที่ลงแรงมาช่วยปฏิวัติบ้านของน้องนะครับแล้วก็ซ่อมแซมทุกอย่างจนสำเร็จด้วยดีครับผม เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปรวมกันอีก มากเลย
ระดมมาทั้งหมดเลยมาสร้างที่นี่
ช่วง มีไปช่วยตรงไหนอีกไหมครับบ้าน
นี่ก็ คน
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่เวลางบที่เราได้นะครับจะได้มาจากเราต้อง
อันนี้ก็คือ
ขอมาหรือว่า
ที่ทำนี่ก็คือใช้งบของหน่วยเอง
อ๋อ
เส้นทางของชีวิต ที่ฉันได้เดินผ่านมา ยิ่งไขว่คว้ายิ่งตามเท่าไรยิ่งไกล
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เดี๋ยวฝากเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะครับก็ลองดูว่าชั้นไหน มีอนุบาลด้วยใช่ไหมครับอนุบาลป.1 ถึงป.3 ใช่ไหมครับแล้วก็4 ถึง 6แล้วก็ม.1 ถึงม.3
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ที่ ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวเพื่อถ้ามีโอกาสเคสต่อไปได้ร่วมงานกันอีกนะครับ น้องเขาเขิน ดีใจไหม <laughs> แต่คนมาเยอะเขินพี่ยังเขินเลยเนี่ย
ถึงแม้ต้องเจอ
ครับผมไว
เรื่องร้าย
ก็นะครับเดี๋ยวเรา ได้อีกหนึ่งเคสนะครับก็คือตอนนี้ขาดในส่วนของเหล็กประมาณ10,000 กว่าบาทเดี๋ยวเราก็จะได้ช่วยเหลือน้องๆต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเราจะพาแฟนเพจไปทำความดีที่ไหนเจอกันครับ
ต้องอยู่เคียงข้างเรา เส้นทางของชีวิต ที่ฉันได้เดินผ่านมา ยิ่งไขว่คว้ายิ่งตามเท่าไรยิ่ง